Yeah, every day that's you and me. All day that's us, boo. Came.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนค่ะ จะพามาชมรถ Ford Mustang 5.0 GT V8 ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition ครบรอบ 55 ปีนั่นเองนะคะ
ค่ะและทางด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นสีเปิดตัวค่ะ สีพิเศษ สียอดฮิตที่สุดเลยค่ะ ก็คือสี Twister Orange ค่ะ และก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Shadow Black ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมความพิเศษของรถคันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
Look me right in my face. She can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. She take me out of my
อย่างที่พี่แพตตี้ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่ารถคันนี้เป็นรุ่น Limited Edition ค่ะ แน่นอนว่ามันต้องมีความแตกต่างจากรถคันอื่นๆแน่นอน เพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Shadow Black ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไงค่ะ ก็คือนี่ค่ะโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นโลโก้สีดำค่ะ ถ้าไม่ใช่รุ่น Limited นะคะ จะเป็นโลโก้สี silver ค่ะ และนี่ค่ะ สติกเกอร์ gradient ที่มาติดตั้งมาจากโรงงานเลย เมื่อตัดกับสีส้มแล้วนะคะ ให้ความรู้สึกแบบกลมกลืนกันมากค่ะ ล้อนะคะ สังเกตดีๆที่เบรกค่ะ จะเป็นเบรก Brembo ค่ะ นี่ค่ะ โลโก้ 5.0 ก็ยังเป็นสีดำด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้จอดซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อดีกว่าค่ะ หลังคาด้านบนก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับ shark fin ค่ะ ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์ของรุ่น Limited นะคะจะเป็นสปอยเลอร์สีดำค่ะ และนี่ค่ะ GT ที่รถคันหลังขับมาก็ต้องรู้ได้ว่ารถคันนี้เป็นเครื่อง 5.0 GT V8 แน่นอน เพราะว่าเป็นโลโก้ GT ค่ะ ซึ่งถ้าเป็น 2.3 High Performance Package จะเป็นรูปม้าหรือว่า Mustang นั่นเองค่ะ
She take me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face. She can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. She take me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face. She can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't.
รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะ Recaro นะคะให้ความรู้สึกเหมือนเราขับรถอยู่ในสนามแข่งเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เบาะตัวนี้นั่งนุ่มสบายมากๆเลยค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับได้ถึง 3 แบบเลยค่ะ มี normal sport และ comfort นะคะ และที่เพจชอบมากๆเลยนะคะ ตรงปุ่มควบคุมต่างๆ ภายในรถนะคะ ก็คือยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของรถ Ford Mustang ค่ะ และแน่นอนนะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นรถ Limited Edition ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นจุดสังเกตเลยค่ะ คือตรงนี้ค่ะ เป็น Mustang 55 Year นะคะ ที่รถคันอื่นไม่มีค่ะ แต่ว่าคันนี้มีค่ะ และที่สำคัญของคันนี้เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นเครื่องเสียง High End B&O ค่ะ มีลำโพงถึง 12 ตัวกันเลยค่ะ
The life, the fame, the lights, the game. We break the laws, don't like to change. Wanna win you back, but I hate to lose. I know that you're the one, but it's hard to choose.
And all these lies, they keep on slipping out. I said I don't believe that you just passed that off the couch.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรุ่น Limited คันนี้ แตกต่างจากคันอื่นๆใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถยนต์รุ่นนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่เพจกษัตริย์มอเตอร์เฮาส์นะคะ อยู่ที่รัชดา 36 ค่ะ ตรงข้ามศาลอาญาเลยนะคะ กับข้อเสนอพิเศษเลยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าติดต่อกับเราสองคนได้นะคะ พี่แพตตี้และน้องแคทค่ะ
แล้วมาเจอกันนะคะ